สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมารีวิวโมจีนกันนะ ไม่ได้รีวิวมานานแล้วสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น Super Aquabeat นะครับ จากในซีรีส์การ์ตูนกรานโซดนะครับ ซึ่งกรานโซดจะมีหุ่นหลักๆ สาม ตัวนะครับ แล้วก็ Aquabeat จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ลูกเล่นของกรานโซดนะครับ เราจะคุ้นเคยกันนะครับ ก็คือจะมีแปลงเป็นร่างแบบเป็นหน้าใหญ่ๆ แล้วค่อยถึงมาแปลงเป็นหุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคนที่ สามสิบ up น่าจะรู้จักกรานโซดนะครับ ของที่เห็นทั้งหมดมาจากในกล่องกล่องนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานที่เป็นวงกลมนะครับ ฉากหลังก็ให้มานะครับ มีดาบสองเล่ม มีมือสามคู่นะครับ แล้วก็มี part อันนี้จะเป็น part ของตัวพระเอกอีกคนหนึ่งที่เป็นธาตุไฟนะครับ ตัวนี้เป็นธาตุน้ำนะ ก็จะเป็น part effect ที่แถมมาให้จากในกล่องของ Super Aquabeat นี้นะครับงานจีนค่ายนี้ชื่อว่า Tron นะฮะ เป็นงานของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้เป็นงานจ้างประกอบ ก็ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะครับ อ่ะ คร่าวๆเริ่มต้นตามนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูจุดต่างๆนะครับของตัว Super Aquabeat กันเลยสำหรับตัวมือนะครับที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวของมือแบนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะตัดเส้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีมือกำนะครับ ซึ่งเป็นมือกำที่เป็นถืออาวุธนะฮะ นี่ ก็จะขยับนิ้วโป้งได้นะครับ อ่า นี่ปิดไม่สนิท ในการถืออาวุธนะครับ ก็จะถอดมือก่อนนะฮะ แล้วก็เสียบด้ามดาบนะครับ ลงไป ลักษณะมันจะเป็นเหมือนแบบค้ำไว้นะครับ มันต้องถอดมือนะครับ มันถึงจะใส่ได้ ไม่สามารถเสียบเข้าไปที่มือได้โดยตรงนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ซึ่งตัวดาบนะครับ ก็จะมีมาให้ทั้งหมดสองเล่มนะครับ ซึ่งทั้งสองเล่มเนี่ย ก็จะมีจอยนะครับ ตัวหนึ่ง เอามาติดคู่กันได้ เป็นดาบคู่ได้อีกนะครับ แบบนี้โอ้อันนี้ติดไปแล้ว นี่ ติดแบบนี้นะฮะ ก็จะถือเป็นดาบคู่ได้สำหรับตัวของแถมนะครับ เป็น part effect ไฟนะครับ เป็นดาบไฟที่ให้มาก็จะมีความเป็นประกายลุ้งๆนะครับ อย่างนี้เลยนะ สวยงาม ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวหุ่นกันบ้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวหุ่นแล้วก็ตัวฐานที่ให้มานะครับ ตัวหุ่นนะครับ เอาจริงๆเนี่ยมันมีความใหญ่มากๆเลยนะครับ ใหญ่กว่า Master Grade ของบางตัวนะครับ ตัวฐานนะครับก็จะเป็นฐานกลมนะครับที่สกรีนลวดลายมาให้อย่างดีนะครับ แล้วก็ฐานจะมีมาแค่นี้นะไม่ได้มีฐานแบบลักษณะยืนที่เป็นตัวหุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับก็ประกอบค่อนข้างง่ายก็จริงนะครับแต่ว่าก็อย่าดูถูกว่ามันเป็นงานจีนนะ คือมันจะมีจุดหลายจุดที่ค่อนข้างจะหลวมอย่างเช่นตัวของตัวไหล่เนี่ย ตัวเดือยมันหลวมนะครับฉะนั้น กาวได้ก็กาวเลยนะครับส่วนอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับตัวแขนแล้วก็ ตัวขาเนี่ยมันจะเป็นระบบเหมือนฟันเฟืองนะครับก็เวลา จับเวลาบิดมันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบเป็นฟันเฟืองเป็นกลไกบางจุดก็จะได้ยินเสียงบางจุดก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงอย่างเช่นหัวเข่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินแต่ว่าตรงนี้จะได้ยินเสียงในการเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนร่างกลับมานะ อ่าเนี่ยได้ยินเสียงไหมอ่าช่วงเอวก็หลุดง่าย <laughs> อ่างั้นดึงเอวออกไปก่อนแล้วกันเอวหลุดง่ายนะครับ มันค่อนข้างจะหลวมด้วยแหละตรงนี้นะฮะอันนี้เราดึงออกมา อ่าเห็นไหม นี่ อันนี้เฟืองนี้ไม่ไม่ได้มีเสียง นะครับ ตรงเนี้ยจะมีเสียง นี่เป็นลักษณะของเฟืองกระโปรงหน้าก็ขยับได้นะครับ ขยับจุดนี้มาให้เหมือนเดิม ขานี่ขยับอย่างนี้ ก็ตัวหัวเข่าอ่ะ ขยับได้นะครับตรงนี้ขยับไม่ได้นะตัวเท้าขยับได้ขึ้นลงนะครับแล้วก็แค่แค่นั้นนะครับไม่สามารถขยับแยกชิ้นส่วนของตัวเท้าตรงนี้ได้นะครับข้อต่อขานะครับเป็นแบบนี้นะครับหมุนได้ไปมาบิดได้ไปมานะ อ่ะ ตามนี้ ยืนรอไว้ก่อน ทีนี้ ในส่วนของตัวช่วงนี้นะครับก็ตรงนี้ก็ปิด อ่ะ ตรงนี้หดกลับหน่อยเพื่อที่จะขยับหมุนแขนนะครับมันจะได้ไม่ชนกันนี่อย่างนี้ แล้วก็ บิดไหล่นะครับ กลับขึ้นไป นี่ แล้วก็บิดไหล่กลับขึ้นไป นี่ ตัวหัวเงยขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะมีจุด ตรงนี้ขาวๆเนี่ยตรงปีกที่ข้างข้างแก้มเนี่ยก็ ใช้นิ้วสะกิดมันออกมานะฮะ อ่าสะกิดเกินไป <laughs> นี่ อย่างนี้ ทั้งสองข้างเลยนะครับ มันจะมีร่องให้สะกิดพอดีอ่ะ เผอิญว่ามองจากกล้องมองไม่ค่อยเห็น อ่ามาแล้วมาแล้วนี่อ่ะประมาณนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็ กลางเหมือนเดิมนะครับ ตัวแขนนะครับหมุนมา ตรงนี้ ดันขึ้นไปนะครับข้อมือหมุนกลับนะครับ ตัวนี้ หมุนขึ้นนะครับแล้วก็ชิดอย่างนี้ได้นะครับ หมุนไป ตรงนี้หมุนขึ้น นะครับชิดได้ ข้อมือหมุนให้ถูก แล้วก็ ดัน อ่า แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับในการ เป็น Super Aquabeat เอามาติด แต่ว่าช่วงเอวเนี่ยหลวมจริงนะฮะก็ ไว้แก้ไขกันไปนะครับอ่ะก็มาเป็นตัวของ Super Aquabeat นะครับ จุดขยับนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นหุ่นที่ตัวค่อนข้างใหญ่และ ด้านในเนี่ยมันไม่เชิงเป็นโครงในอะไรเท่าไหร่มันเป็นเหมือน high grade ขยายส่วนมากกว่านะครับ ก็ลูกเล่นอะไรไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะมีแค่ลูกเล่นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนฟอร์มเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็แขนนะครับ นี่พับได้เท่านี้นะฮะ แล้วก็ ตัวของแขนกับไหล่ที่อยู่ตรงนี้นะครับหมุนได้ แต่ว่ามันจะติดตรงหนามตรงนี้เนี่ยทำให้แบบหมุนไม่ได้รอบนะก็หมุนได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ คือตัวมันใหญ่เทอะทะแหละ นี่ มาเดี๋ยวไปใส่ดาบแล้วก็ pose action แล้วก็สรุปให้ดูดีกว่า ก็เอามาติดดาบเรียบร้อยนะครับเสียดายที่มันไม่ได้มีฐานที่สามารถทำแบบเป็น action pose ท่าอื่นได้นะครับ ไม่งั้นก็อาจจะทำ แบบรูปตามหน้ากล่องได้อะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยประกอบง่ายง่ายมากแต่ว่าแผงเยอะนะ เนื่องจากว่าชิ้นส่วนอ่ะค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องของ จุดหลวมอะไรต่างๆเนี่ย ก็ เอาไปแก้กันเองน่าจะง่ายอยู่นะครับเพราะว่าแก้หลวมอะแก้ง่าย เอ่อถ้าถามว่ามันมีจุดแน่นอะไรไหมตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีจุดแน่นเลยเน้นหลวมอย่างเดียวนะครับสำหรับงานจีนค่ายนี้นะครับค่ายทรอนเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าสำหรับใครที่ชื่นชอบกรานโซสนะ ก็ตัวนี้น่าจะเก็บไว้ได้เลยแล้วก็พวก part ใสอะไรเนี่ยก็มีเยอะพอสมควรนะครับ พลาสติกดีนะครับไม่นิ่มไม่แข็งจนเกินไปนะครับ จุดตัดเกรดก็ไม่ได้ถือว่าทิ้งแผลให้เยอะอะไรมากมายนะครับข้อที่จะติอย่างเดียวก็คือเรื่องของการหลวมนั่นแหละนะครับหลวมอย่างเดียวเลยนะครับ ให้ฉากมาด้วยให้ฐานมาด้วยก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็กล่องค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Super Aquabeat นะครับจากในซีรีส์ของกรานโซดนะครับรีวิวง่ายๆก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับก็ ลองไปหาดูนะครับว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับงานค่ายจีนตัวนี้ก็เป็นอีกค่ายหนึ่ง ที่น่าจับตานะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบกรานโซดนะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับรีวิวอื่นๆจะเป็นตัวอะไรก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย